สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น จังหวัดอุตรดิตถ์ใช้โอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลก Kick Off โครงการประชารัฐร่วมใจ คลองสวยน้ำใส ไร้ผักตบชวา ประจำปี 2560 นายประสงค์อุไรวร นายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เปิดกิจกรรมรณรงค์ Kick Off โครงการประชารัฐร่วมใจ คลองสวยน้ำใส ไร้ผักตบชวาประจำปี 2560 ที่คลองป่าแดงหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ โดยมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลบ้านเกาะ ชุดปฏิบัติการมวลชน มณฑลทหารบกที่ 35 ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชน ระดมกำลังคน พร้อมอุปกรณ์ มาร่วมกันกำจัดผักตบชวากันเป็นจำนวนมากนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์กล่าวว่า จากการดำเนินโครงการในวันนี้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาล ในการกำจัดผักตบชวา และแหล่งน้ำเชื่อมโยงทั่วประเทศ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จึงถือโอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลก และวันข้าว และวันชาวนาแห่งชาติ เปิดโครงการกำจัดผักตบชวา โดยคาดว่ายังมีผักตบชวาตกค้างอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆ หลายสิบต้น เพื่อให้สามารถกักเก็บน้ำและระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาการเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร และพื้นที่ทางการเกษตรในช่วงฤดูฝน และกักเก็บน้ำไว้บรรเทาความเดือดร้อนในช่วงหน้าแล้งนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์กล่าวด้วยว่าได้ริเริ่มให้มีการจัดตั้งชมรมคนริมน้ำขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในรูปแบบของประชารัฐ เพื่อให้แหล่งน้ำสะอาดปราศจากผักตบชวา รวมทั้งให้วางแผนอนุรักษ์ฟื้นฟู ดูแลรักษาแม่น้ำลำคลอง เพื่อความยั่งยืนคู่กับหมู่บ้านชุมชนต่อไป เกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่พบกลุ่มเยาวชนเกษตรกรเพื่อเตรียมเข้าร่วมงานชุมชนยุวเกษตรกรและปรึกษายุวเกษตรกรระดับประเทศที่โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1ตำบลท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยคณะลงพื้นที่พบกลุ่มเยาวชนเกษตรกรเพื่อเตรียมเข้าร่วมงานชุมชนยุวเกษตรกรและปรึกษายุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2560 โดยมีนายไพรัตน์อุตสาหะเกษตรอำเภอท่าปลานายดนัยอู่ทรัพย์รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1และกลุ่มเยาวชนจำนวน 5 คนที่เข้าร่วมงานชุมนุมยุวเกษตรกรและปรึกษายุวเกษตรกรระดับประเทศณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-5 กรกฎาคม 2560 สำหรับทางจังหวัดอุตรดิตถ์โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์และสำนักงานเกษตรอำเภอท่าปลาได้ดำเนินการอบรมถ่ายทอดความรู้ฝึกทักษะกระบวนการฝึกทักษะกระบวนการกลุ่มพัฒนาทักษะด้านการผลิตฝึกปฏิบัติการตามแผนพัฒนากลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเชื่อมโยงเครือข่ายและที่ปรึกษาระดับจังหวัดและพบว่ากลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1ตำบลท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นกลุ่มยุวเกษตรกรที่มีกิจกรรมที่เป็น smart group ตามเกณฑ์การประเมินศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกรซึ่งในงานชุมนุมยุวเกษตรกรและปรึกษายุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2560 ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดในวันที่ 3 กรกฎาคม 2560 อีกด้วย มาที่ข่าวพลังงานครับสำนักงานพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์ตรวจสอบสถานีใช้ก๊าซวังกะพี เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2560 สำนักงานพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์นำโดยนางสาวพัฒนารีกมลสุรเชษฐ์พลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้นายธนากรนาคเหล็กพร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์ตรวจสอบสถานีใช้ก๊าซวังกะพีสถานีรักษาน้ำมันเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของก๊าซและตรวจสอบระดับการปนเปื้อนของน้ำมันเพื่อความมั่นใจว่าเครื่องจักรนั้นทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในระดับสูงสุดโดยเครื่องจักรที่มีความสำคัญในระดับสูงจะถูกนำมาวินิจฉัยโดยเกณฑ์มาตรฐานเพื่ออ้างอิงผลการตรวจสอบวิเคราะห์น้ำมันพร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำในการขอจดและการต่อใบอนุญาตอีกด้วย ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ เรียนสมาชิกพนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์กทีวีทุกท่าน ขณะนี้สถานีได้ย้ายที่ทำการออกอากาศมาอยู่ที่ซอย 2 หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และได้เปลี่ยนผู้บริหารใหม่เป็นอาจารย์ชัชวาลนวลแบนหรืออดีตสจ.ต๋อย สมาชิกทุกท่านสามารถแจ้งชำระค่าบริการได้ที่โทรศัพท์ 088 282 7052
คุณว่าระหว่าง ปากกับนิ้ว อะไรช่วยประหยัดพลังงานได้ ปากดีแต่พูดให้ประหยัดพลังงาน แต่นิ้วทำเลย ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ ปากเอาแต่พูดก็เปล่าประโยชน์ ส่วนนิ้วทำเลย
บาฮัก ซอยใหม่เอื้อประเสริฐ ข้างธนาคารกรุงไทย สาขาอุตรดิตถ์บรรยากาศดี อาหารอร่อย รสชาติถูกปาก ราคาไม่แพง เปิดบริการแล้ว 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม มีห้อง VIP 3 ห้อง รับจัดงานเลี้ยง ให้เช่าสถานที่ จัดพิธีงานแต่ง งานเลี้ยงสังสรรค์ ฉลองความสำเร็จ งานเลี้ยงเกษียณอายุราชการ และงานวันเกิด ทำเลที่ตั้งสะดวกสบาย ฟรี Wi-Fi บริเวณจอดรถกว้างขวาง เข้าได้ 2 เส้นทางคือ ถนนบรมอาสน์และถนนพาดวาลี ติดต่อสำรองที่นั่งโทร 091 842 2544 โครงการตลาดนัดข้าวสารและสินค้าราคาถูก พบกับตลาดนัดข้าวสารและสินค้าราคาถูกมากมาย อาทิ ข้าวสารสหกรณ์ สินค้าอุปโภคบริโภค ปัจจัยการผลิต ปุ๋ย ยา การออกบูธของร้านค้าต่างๆ พืชผักปลอดสารพิษ ผลไม้สดมากมาย และสินค้ามือสอง ระหว่างวันที่ 19 พฤษภาคม ถึงวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2560 รับคูปองลุ้นชิงโชคฟรีของแถมมากมาย พร้อมรางวัลใหญ่ เพียงท่านซื้อข้าวสารครบ 500 บาท หรือซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคครบ 300 บาท รับไปเลยคูปอง 1 ใบฟรี พิเศษไปกว่านั้น โดยทุกวันศุกร์หากท่านซื้อสินค้าที่ร่วมรายการ รับคูปองลุ้นโชคฟรี double คูณ 2 ไปเลย อย่าลืม ตลาดนัดข้าวสารและสินค้าราคาแสนถูก ณ ตลาดกลางสินค้าการเกษตรอำเภอลับแล ของสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด บ้านนาทะเล ถนนสายพระแท่นลับแลเท่านั้น รีบๆหน่อยนะจ๊ะ